เตาดิน ในใช้ในกรณีไหน กรณีที่เราไปที่อื่นแล้วเราไม่ได้แบกเตาไปด้วย ลักษณะของเตาดินก็คือจะขุดรู สามรู ให้ทะลุหากัน เว้นตรงกลางไว้ไว้วางหม้อวางเตานะครับ ส่วน ช่อง รูสองรูหน้ากับรูหลังเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่ฟืน เติมฟืน ไหนมีใครสงสัยไหมทำไมต้องมี รูหน้ารูหลัง เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ
เพื่อใส่ฟืนครับ
เพื่อใส่ฟืนแล้วเพื่ออะไรอีก
ให้ลมระบายครับ
ให้ลมเข้า เพื่ออะไร
เพื่อไฟจะไม่ดับ
เพื่อไฟจะไม่ดับเพราะว่าอะไร ถ้าไฟจะติดต้องมีอะไร
มีอากาศ
ต้องมีอากาศอ่าต้องมีอากาศต้องมีออกซิเจนนะครับ ถ้าเราปิดรู มันก็จะไม่ติดสักทีนะ อันไหนที่มันสะดวกเราก็ทำอันนั้น แต่อันนี้ง่าย เวลาทำอะไรเสร็จปุ๊บประกอบอาหารเสร็จ ถมดินรดน้ำถมดินแล้วก็จบแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ นะ